อ่านได้อ่านดี อ่านทุกวี่ทุกวัน
ออมชวนอ่าน
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับออมชวนอ่านอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่ออมมีนิทานอีกหนึ่งเรื่อง อยากจะมาอ่านให้น้องๆฟังกันค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลย หนังสือนิทาน เรื่องลูกลิงวาดเองเก่งจัง เรื่องตุ๊กปอง ภาพ นารุ ลูกลิงหัวเราะเอิ๊กอาร์กอยู่กับเพื่อนรัก แมวหมีม้าหมาหมู ลากเส้นเล่นสีสวยสวย วาดด้วยคุยด้วย ยะฮายูฮู ลูกลิงวาดวานน้อยเล่นน้ำ ต๋อมแต้มตุ๋มต๋ำพ่นน้ำฟู่ฟู่ ลูกแมววาดรูปนกเขา ทาสีเทาเทา จุกกรูจุกกรู ลูกหมีทำหน้าปลื้มปลื้ม ส่งเสียงฮืมฮืม วาดน้ำตกสู้สู้ ลูกม้าวาดรูปท้องฟ้า ส่งเสียงอะอา เออีโออู ลูกหมาวาดทะเลคลื่นซ่า ส่งเสียงฮะฮา เฮฮีโฮฮู ลูกหมูวาดรูปทุ่งหญ้า ส่งเสียงมะมา เมมีโมมู เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วหกตัวเสียงแจ๋ว ชูหางชันหู ทุกตัวชูภาพยิ้มแป้น แอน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  อุ๊ย สวยน่าดู แม่ลิงยกขนมมาวาง เก่งจริงเก่งจัง นะจ๊ะหนูหนู ขนมถ้วยฟูชิ้นน้อย อร่อย อร่อย มะ ลองชิมดู พ่อลิงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ให้กำลังใจ ยกนิ้วโป้งชู เด็กๆไหว้ขอบคุณที่สุด แล้วรีบวิ่งจูด ขนมถ้วยฟู ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องลูกลิงวาดเองเก่งจัง ลูกลิงชวนเพื่อนมาบ้าน สนุกสนาน ยะฮายูฮู ชวนกันวาดรูปอะไร หัวเราะเสียงใส สนุกน่าดู ร่วมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้ที่บัญชีมูลที่หนังสือเพื่อเด็ก ธนาคารกสิกรไทยสาขาซีคอนบางแค และที่บัญชี 034-293-7055 ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ